สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทยค่ะ นั่นก็คือวันลอยกระทงค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนค่ะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ส่วนใหญ่จะตรงกับเดือนพฤศจิกายน วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญทางประเพณีไทย เป็นการนำกระทงไปลอยน้ำนะคะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคา เพื่อแสดงถึงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่เรานำมาใช้และดื่มกิน เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือวันศุกร์นี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงค่ะ เพื่อไปลอยในแม่น้ำ และการปล่อยโคมลอยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจัดประกวดต่างๆ เช่น การประกวดกระทง และการประกวดนางนพมาศค่ะ ในคืนวันลอยกระทงค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาไปชมภาพวันลอยกระทงสุโขทัยกันค่ะ การลอยกระทงในเมืองไทยนะคะ มีมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัย เรียกว่าการลอยพระประทีปหรือลอยโคม เป็นงานรื่นเริงของประชาชนทั่วไปนะคะ ที่จัดขึ้นโดยมีการแสดงต่างๆ การปล่อยโคมลอย การลอยกระทงและการประกวดนางนพมาศค่ะ นางนพมาศนะคะ ได้เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ดัดแปลงกระทงนะคะ เป็นรูปดอกบัวแทนการลอยโคมค่ะ ซึ่งในปัจจุบันยกเลิกการปล่อยโคมลอยนะคะ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อยานพาหนะ และถ้าโคมลอยไปตกที่บ้านเรือนนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดไฟไหม้ค่ะ จึงคงเหลือไว้แต่การลอยกระทงค่ะ เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของกระทงกันนะคะเด็กๆ ส่วนแรกก็คือใบตองค่ะ นำมาทำเป็นกลีบของกระทงนะคะ ต่อไปดอกไม้ค่ะ นำมาประดับตกแต่งกระทงให้สวยงามค่ะ และธูปเทียนค่ะ นำมาปักตรงกลางกระทงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประเภทของกระทงกันบ้างค่ะ กระทงดอกบัว กระทงใบตอง กระทงดอกไม้ กระทงผัก กระทงขนมปังค่ะ กระทงโคนไอศครีม กระทงกะลามะพร้าว และกระทงอาหารปลาค่ะ ซึ่งกระทงที่คุณครูกล่าวมานะคะ เป็นกระทงที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมย่อยสลายได้ง่าย และยังเป็นอาหารของสัตว์น้ำได้อีกด้วยค่ะ ส่วนกระทงที่เราไม่นิยมนำมาลอยนะคะ นั่นก็คือกระทงโฟมค่ะ เนื่องจากโฟมย่อยสลายได้ยาก แล้วก็ทำให้น้ำเน่าเสียด้วยค่ะรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะ
และการดูแลรัก
เด็กๆก็ไม่ควรทิ้งเศษอาหาร ทิ้งสารเคมี หรือว่าจะเป็นเศษแก้วกระป๋องพลาสติกต่างๆ ลงแม่น้ำนะคะ อาจทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีน้ำนะคะ เราก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เด็กๆ และในวันลอยกระทงปีนี้เด็กๆก็อย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมท้ายหน่วยกันค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีกระทงนะคะ เป็นกระทงที่อยู่ใน iPad นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับผลงานของตนเองนะคะ ส่งมาให้ครูอ้อมในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ